สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ บรรยากาศมาให้ชมจ้า สวัสดียามเช้าจ้า บรรยากาศให้เพื่อนๆชมนะคะ สวัสดีทุกคนจ้า บรรยากาศยามเช้ามาให้ชม ไปสาทรแล้วจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ